สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่ 18 วันอาทิตย์เนาะจ้าเดือน 12 2565จ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่ 18 เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ 17 กันก่อนเนาะจ้าเด่นอยู่ที่ 513 ผลน้อยเฉพาะกิจบนออก 819 19 มี 17 16เนาะจ้า16 ตีลังกาเนาะรูดไปเนาะจ้าเด่น 1 รูด 1 เด้งเนาะจ้าสายรูดถ้าน้ำ1ไปรูดเด้งจ้าลากเฉพาะกิจออก เดี๋ยวเด้อ12 12 เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้า12 ตัวเน้นเต็มเต็มน้อยเฉพาะกิจเด้งล่างจ้า12 เด่น1รูด1เด้งเนาะจ้าถ้าน้ำ1ไปรูดกับเด้งทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าสำหรับสายรูดสำหรับน้อยพิเศษ155เมื่อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่6633กับบได้บอกให้พี่น้อง FC รูดเบิ้ลเนาะจ้าเด่นของเฮาเด้งเนาะจ้าเด่นหารูดหาเด้งแต่นำไปหานำหาไปรูดกับเด้งตรงๆเนาะจ้าหาหาเบิ้ลเต็มๆล่างออก01หน่วยพิเศษ01จับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น1ของเฮาเด้งแต่ว่าแอดจอยจับเจาะรูดไปเนาะจ้าสำหรับหน่วยปกติ424 24รูดไปเนาะจ้า2ตัวล่างปกติออก34 34เข้ากันไปตรงๆสำหรับมื้อนี้เด้งตรงๆเนาะจ้ะ34จ้า เด่น3รูด3เด้งจ้ะ VIP 702รูดไปเนาะจ้ะ2ตัวล่างออก83 83จับคู่ถึง37เนาะจ้ะเข้ามา83เนาะน่าเสียดายเนาะจ้ะเด่น3รูด3ของเฮาเด้งเนาะจ้ะกะสุด3ตัวก็รูดไปเนาะจ้ะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้เข้า2น้อยเนาะจ้ะตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะน้อย เฉพาะกิจกับน้อย ปกติเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของ วันที่19กันเลยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะรับชมไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับมื้อนี้เด่นอยู่ที่7 9 1สำหรับสายรูดเนาะจ้ามื้อนี้ถ้ามักถ้าชอบก็สามารถรูดได้เนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้แอดจอยได้ ตัวจ้อหน่อยเนาะจ้าแต่ว่าติดเบิ้ลเนาะจ้ามื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้าสำหรับสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลมื้อนี้รูดเบิ้ลได้เนาะจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า 78 79 79นี่คือชุดเด่น สำหรับเด่นเก้ารูดเก้ามี 96 90 9 98 91สำหรับ 91 ก็คือคู่เด่น เด่น 1 รูด 1 มี 17 17 ก็คือคู่เด่นเนาะจ้ะ 10 18 16 มื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลได้เนาะจ้ะมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลหนักแต่ว่า เบิ้ลสิมาบ่มื้อนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะจ้ะเมื่อวานติดเบิ้ลอยู่ที่33กับ66มา55เนาะจ้ะ ติดเบิ้ลอยู่ที่77 99 88ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้า แต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า66สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ามื้อนี้3ตัวแอดจอยบ่จับเนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยติดเบิ้ลเนาะขอเอาเบิ้ลให้แล้วกันเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลที่แอดจอยชอบจะมี88 99 77 10 18 90 96 78 70จ้า นี่คือฮานอยของวันที่18มื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าถูกใจก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า